สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง peatumworld นะครับ วันนี้สมการรอคอยหรือเปล่า House of the Dragon ซีซั่นที่ 2 นะครับ on air แล้วเรียบร้อย 8 โมงเช้า หลายๆคนลางานกันหรือเปล่า <laughs> เนาะก็รอมาตั้ง 2 ปีนะ ก็อยากจะขอแบบชมก่อนใครเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะครับว่าตัวละครแต่ละตัวเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แต่ขอบอกอย่างหนึ่งนะ คลิปนี้มี spoil นะครับ คนที่ยังไม่ได้ดูนะแนะนำกลับไปดูก่อนนะ จะได้คุยกันแบบสนุกนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะฮะ เปิดฉากมานะฮะ แดนเหนือครับ โอ้โห ใครที่คิดถึง Game of Thrones นะ บอกเลยคำเดียวว่าเป๊ะ <laughs> เหมือนเป๊ะนะครับ ไม่น่าเชื่อว่ากำแพงที่สูงขนาดนั้นมีการสร้างลิฟต์ขึ้นไปแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัย 300 ปีก่อนน่าจะเป็น Game of Thrones นะครีแกนสตาร์คครับกับเจ้าชายแห่ง Dragonstone ครับ Jacaerys Velaryon นะครับ ปะกันแล้วเรียบร้อย ต่างก็ให้คำมั่นสัญญาต่อกันว่าสตาร์คคุกเข่าต่อราชินีเรเนรานะครับ แล้วก็มีการขึ้นไปชมตรงยอดของผากำแพงนะครับ และมีการเล่าด้วยนะว่าอดีตเนี่ย กษัตริย์ก่อนหน้ากษัตริย์เท่าเจริสเคยพาราชินีมาดูนอกกำแพงแล้วนะครับนะใครที่ยังไม่รู้ก็เดี๋ยวเนื้อเรื่องจะเป็นก่อนหน้าที่จะเข้าสู่ House of the Dragon นะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่านอกผากำแพงเนี่ยยังไม่เคยมีมังกรตัวไหนบินออกไปเลยนะครับสมัยนั้นนอกกำแพงก็ยังไม่มีใครกล้าไปนะครับไม่รู้มีอะไรบ้างนะครับ พอครีแกนกับเจ้าชายเจคริสคุยกันถูกปากถูกคอนะครับ แต่แล้วข่าวก็มาครับ นกเรเวนก็มาถึงก็เรียกตัวเจ้าชายเจคริสวาเรียนกลับดราก้อนสโตนนะครับข่าวร้ายนั่นแหละนะครับ ข่าวแจ้งว่าน้องลุกเสียชีวิตแล้วนะฮะทางด้านเรเนราครับ ผู้แข็งแกร่งแน่นอนครับ ความเป็นแม่ครับ แสดงออกมาชัดเจนใน episode นี้เลย พอทราบข่าวว่าลูเซริสวาลาเรียนเสียชีวิต แม่ก็บินเลยครับ ธรรมชาติสัญชาตญาณของคนเป็นแม่ครับ สิ่งเดียวที่ทำได้บินไปหาลูกครับ ถึงแม้ว่าลูกจะไม่อยู่แล้วนะครับ ขอให้ไปเจอศพก็ยังดีเนาะเป็นดราม่ามากซีนนี้ถือว่าเอมมาดาซี่นักแสดงเล่นได้ดีมากๆเลยนะครับ เข้าใจถึงหัวใจอันแตกสลายของคนเป็นแม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ฉากนี้มังกรเซแลกก็น่ารักนะ เหมือนรู้ใจมากนะ แต่ดูแล้วตัวซีแลกดูไม่ใหญ่มากเนาะเท่ากับซีซั่น1เลย ประมาณนั้นป้อมๆอ่ะยังไม่ได้ใหญ่มากมายอะไร พอเรร่ากลับมานะครับ นึกว่าเธอจะยังคงซึมเศร้าโศกเศร้านะครับ แต่แล้วเธอก็สวนกลับเลยสั่งการเลยเริ่มเกมนะฮะทางด้านเจ้าชายเดมอน พอเมียสั่งการแล้วก็ลุยเลยนะครับชูรักมิสเลียโผล่มาแล้วนะครับ เป็นตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ลิงก์ระหว่างเดมอน กับฝั่งคณะเขียวนะครับถือง่ายว่าเป็น spy ที่ spy คุณภาพแล้วแหละใจจริงนางก็คงจะรักเดมอนแหละคิดว่านะ ก็ยังคงไปมาหาสู่กันอยู่ได้วนๆอยู่นี่แหละนะครับก็คงจะโยง มิสเลียไป Blood and Cheese นั่นแหละนะครับเดี๋ยว Blood and Cheese เรามาว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะฝั่งดำครบแล้วนะครับ ฝั่งดำมีเจคลิสเนาะเดมอนเจ้าหญิงเรนิสเจ้าหญิงเรนิสตอนนี้ยังไม่ค่อยมีบทเท่าไหร่นะช่วงหลังๆก็น่าจะ MVP หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูอีกทีนะครับ ทางฝั่งคณะเขียวครับโอ้โหเปิดซีนมาก็ช็อก <laughs> ไม่นึกเลยว่า ราชินีบาบิโลอลิเซนก็แซบ แซบตั้งแต่เริ่ม EP 1 เลยนะครับ ก็เข้าใจแหละเพราะว่าการที่ปูทางให้คริสตันโคเนี่ย จะทำยังไงให้คริสตันโคเติบโตไปจนถึงระดับเป็นมือขวากษัตริย์ได้เนี่ย จะทำได้ยังไงถ้าไม่ใช่การแซบกันแล้วกันนะครับ ก็รู้แล้วแหละว่าตอนแรกๆตั้งแต่ ซีซั่น1อลิเซนกับคริสตันโคเขาจะอยู่ด้วยกันได้ยังไงในเมื่อเขาก็อยู่กัน2ต่อ2มาโดยตลอด ก็ชัดเจนในซีซั่น2นี้นะครับว่าเขาคบกันอยู่แต่ตอนนี้สิ่งที่สังเกตได้นะ คณะเขียวเนี่ย ดูแล้วนะครับดูจะไม่ได้โศกเศร้าเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าในหนังสือหรือว่าจากความเชื่อก่อนหน้านี้ว่าอลิเซนจะต้องเศร้าโศกเสียใจมากที่ไปเปิดสงครามเอง นะครับ แต่พอดูในซีรีส์แล้วก็พบว่าดูชิลเลยแหละรู้สึกว่าชิลกันไม่ว่าจะเป็นอลิเซนหรือว่ากษัตริย์เอกอน เอมอนตาเดียวออตโต้เนี่ยหรือคริสตันโคเนี่ย เหมือนว่าก็ตายแล้วนะก็ถือว่าเราก็ได้เปรียบประมาณนี้นะครับ ซึ่งดูแล้วซีซั่น2เนี่ยคณะเขียวดูจะแสบเหมือนกันนะครับต่อมากษัตริย์เอกอนนะครับ จากมุมมองนะกษัตริย์เอกอนเนี่ยก็ถือว่าเขาทำได้ดีนะครับนักแสดงทำได้ดีทำให้ดูเชื่อว่าเป็นกษัตริย์เลยแหละเพียงแต่ว่าเอกอนเนี่ยอาจจะยังขาดประสบการณ์นั่นแหละซึ่งทางสภาหรือว่าคนรอบข้างก็รู้แหละว่าเอกอนน่ะเขาก็บริหารราชการก็ไม่น่าจะได้หรอกครับใช่ไหมเนาะเอมอนต่างหากนะครับเอมอนตาเดียวต่างหากที่ จะทำได้เพราะ บุคลิกเขาให้แล้วเมื่อกี้ก็มีบังกร ขุมพลังอย่างเวก้าอยู่ข้างๆนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกก็ต้องให้เกียรติพี่ชายเนาะในการขึ้นครองบัลลังก์นะครับเจ้าชายเอมอนตาเดียวนะครับเอมอนตาเดียวณ EP นี้ความมั่นใจเต็มร้อยเต็ม 1000% เลยว่า ไม่มีใครต้านทานเขาได้นะครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้นะครับเดมอน ที่คุยกับเรนิสว่าถ้าคาเร็กซิสกับเมริสไปโจมตีน่าจะเอาเวก้าอยู่แต่คิดแล้วก็ไม่คงไม่อยู่ละเพราะว่าเวก้าตอนนี้ top form จริงๆนะครับ ราชินีเรนิสก็ถือว่าทำถูกต้องแล้วที่เบรกไว้เพราะว่าฉันจะไม่ทำตาม ใครทั้งนั้นถ้าราชินีไม่สั่งเพราะว่าท่านป้าเรนิสก็เข้าใจความรู้สึกเรเนล่าที่สูญเสียลูกชายเพราะเธอก็สูญเสียลูกมาก่อน ราชินีเรนิสก็ลูกก็ตายเรียบนะครับทั้งชายทั้งหญิงทั้งเจ้าชายเลนอร์และเจ้าหญิงเลน่านะครับ เรนิสเนี่ยตอนนี้สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเธอมีไม่มากนะหนึ่งคือลอร์ดคอริสวาลเลียนครับที่โอเคฟื้นขึ้นมาแล้วคอริสถือว่าสามีของนางยังคงเป็นขุมกำลัง สำคัญของคณะดำกับกองเรืออสรพิษทะเลนะครับถ้าไม่มีเขาเนี่ยเรเนร่าจะ weak ทันทีนะครับและสิ่งที่ยึดเหนี่ยวเธอจริงๆ ก็คือหลานสาว2คนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าฝาแฝดสาวนะครับเบลล่ากับเรน่าเนี่ยนะฮะ ถือว่าเป็นสายตรงของเจ้าหญิงเรนิสนะเพราะว่าเป็นลูกของเจ้าหญิงเลน่าวาเลเรียนนะครับลูกของเธอกับการแต่งงานกับเจ้าชายเดมอนทาเกเรียนนะครับเพราะฉะนั้นหลานเนี่ยก็คือเป็น หลานแท้ๆตัวจริงซึ่งไม่เหมือนกับเจ้าชายเจเคริสลูเซลิสแล้วก็เจ้าฟรีวาเลเรียนนะครับ ซึ่งในใจของเรนิสก็รู้ๆกันอยู่ว่า ทั้ง3คนเนี้ยไม่น่าจะใช่ลูกของเรนอร์นะครับแต่ก็คงจะหลับหูหลับตาไปเพราะว่าเลี้ยงมาแต่เด็กเนาะ กลับมาที่ฝั่งคณะเขียวนะครับเอมอนไปแล้วเอกอนไปแล้วนะครับ ออตโต้ไฮทาวเวอร์ล่ะจอมวางแผนเลยคนนี้นะครับ เบื้องหลังกษัตริย์ เขาเป็นมือขวากษัตริย์มาถึง3คนนะฮะเพราะฉะนั้น ประสบการณ์โชคโชนนะครับ ลาลิสตรองลาลิตินแปล ก็ไปเป่าหูอีกไปเป่าหูเอกอนว่าท่านควรจะทำเองนะ ตาของท่านเนี่ยดูจะบงการท่านมากเกินไปหรือเปล่าเอกอนที่เป็นคนที่อาจจะ ไม่รู้จะหูเบาหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีว่าเขาจะทำยังไงต่อกับออตโต้ไฮทาวเวอร์จะเป็นตามในหนังสือหรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้ออตโต้เนี่ยก็พูดถึงว่าเขาก็ดีนะเพราะเตรียมพร้อมให้กับหลานเพราะว่ารู้เลยว่าถ้าเรเนล่าบุกเมื่อไหร่เนี่ยมีสิทธิ์แพ้นะฮะคริสตันโคตอนนี้ก็บทยังไม่มีเท่าไหร่ <laughs> ตอนนี้ก็แซบกับราชินีอย่างเดียวเลย ราชินีอลิเซนนะครับก็ชัดเจนว่า เป็นการปูทางให้กับเขาในการที่จะเป็นใหญ่เป็นโตในอนาคตนะครับถ้า ซีรีส์ไม่ปูเนื้อเรื่องให้เขาเนี่ยเขาก็จะดูแบบว่าเด็กเส้นหรือเปล่าแต่ก็งงว่าเอ๊ะเด็กเส้นทำไมถึงเส้นได้ขนาดนี้เพราะอะไรอ๋อเบื้องหลังก็ มาทางราชินีอลิเซนนั่นเองนะครับนะก็ชัดเจนว่าคริสตันโคก็ ตอนนี้กำลังคบกับราชินีพันปีหลวงนะครับราชินีก็แซบเกินเนาะ <laughs> อีกคนนึงที่คนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะ Blood and Cheese เธอโดนเต็มๆนะครับ เจ้าหญิงเฮเลนาทาเกเรียนนะครับจริงๆแล้วเธอก็ไม่ได้เสียสติมากนะแค่เหมือนมีนิมิตเนาะเธอก็พูดเลยว่าระวังหนูระวังหนูสุดท้ายแล้ว Blood and Cheese เหตุการณ์ที่ซีรีส์ทำเนี่ยถือว่า เบากว่าที่คิดครับเบากว่าที่คิดมากๆเลยเพราะว่าบัตรกับชีตเนี่ยถ้าเทียบแล้วเนี่ยเขาควรจะมีความโหดมากกว่านี้ แต่พอมาในซีรีส์เนี่ยการจะดราม่าซีนนี้ให้หนักเข้าไปอีกเนี่ยเนื้อเรื่องมันจะหนักเกินไปเข้าใจเลย ก็เลยทำให้แบบทุกอย่างมันดูลุกลี้ลุกลนไปหมดจนทำให้ Blood and Cheese มันก็เลย ออกมาสไตล์แบบ soft ๆถือว่าโอเคเลยแหละไม่โหดจนเกินไปผู้ชมก็รับได้ เพราะการที่จะทำโหดๆมากเกินไปเนี่ยโอ้โหมันก็รับไม่ไหวนะเพราะว่าอย่าง Game of Thrones ที่หลายๆหลายๆเหตุการณ์ที่ ทำลายจิตใจคนดูนะครับก็ทำให้เหมือนซีรีส์ทีมงานทางซีรีส์ก็ปรับลงมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแต่ก็สงสัยอยู่นะว่า Blood and Cheese จะฆ่าถูกคนหรือเปล่า นะเป็นเจ้าชายหรือเจ้าหญิงกันแน่เดี๋ยว EP หน้ามาดูอีกที แต่เหมือนราชินีก็ confirm แล้วแหละว่าเจ้าหนู ก็น่าจะใช่ฝาแฝดชายนะครับเจเฮริสนั่นแหละนะครับเจเฮล่าก็น่าจะรอดอยู่ ก็น่าจะตรงตามหนังสือว่าบุตรชายและบุตรชายนะครับแต่ก็งงว่าตอนแรกเรเนล่าบอกให้ไปกำจัดเอมอนนะแต่ก็อาจจะผิดแผนไป ก็อาจจะเป็นต้นของเหตุการณ์ใน episode ถัดๆไปว่าเรเนล่าอาจจะด่าเดมอนว่าเธอไปทำอะไรเนี่ยไม่บอกไม่ฟังฉันก็ประมาณนี้แหละเนาะ episode 1ก็มาเล่าให้ฟังคร่าวๆนะส่วนเนื้อเรื่องต่างๆก็เดี๋ยวไปดูกันเอาเองเนาะ อันนี้ก็ขอมารีวิวตัวละครว่าพัฒนาขึ้นมามากน้อยแค่ไหนนะครับ ส่วนเรื่องการสร้างพวกมังกรเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะดูแล้วก็ มังกรก็ยังคงเป็นอันดับหนึ่งของการเชื่อมต่อจิตใจของซีรีส์กับแฟนๆนะครับซีแรกเมลิสก็เห็นเนาะช่วงแรกๆเนาะบินขึ้นมาก็เห็นแวบๆนะครับก็ดีใจที่เห็น เจ้าหญิงเรนิส บินไปกับเมลิสอยู่นะครับคาเล็กซิส เห็นแวบๆเนาะเห็นหรือเปล่าเห็นแวบๆ EP นั้นน่าจะเห็นเยอะนะครับเวกานี่ก็ ตัวใหญ่มากเหมือนเดิมนะครับ คุณยายเวกานี่ top สุดแล้ว ไม่มีอะไรจะน่ากลัวไปกว่าเวกาแล้วครับสำหรับ House of the Dragon เนี่ยส่วนมังกร อาแลกเนาะเศษซากมังกรกับศพของเจ้าชายลูซิลิสก็ทำออกมาได้ดีนะครับตอนเรเนฉากนั่นแหละสำคัญที่สุดเรเนล่าไปเจอลูกเนี่ยโอ้โหอันนี้ดิ่งเลยนะครับสงสารมากๆนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยว episode ที่ 1 เดี๋ยวพี่ตั้มขอจบไว้แค่นี้เนาะอันนี้ว่าเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาเจอกันกับ episode ที่ 2 นะครับ ตัวอย่างที่ออกมาใหม่ก็ถือว่าเข้มข้นนะตัวอย่างแล้วโอ้โห เลือดสาดแน่นะครับมันรับรองว่ามันมากนะครับติดตามกันนะฮะ